ตายเลย เดี๋ยว คนจักตัววะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง แปด เก้า 10 11 ตัวครับผม โอ้ กรุงเทพฯ หากินหมานนะครับ วัน ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดนะครับ ตี 5 กว่าครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมากู้แงบครับ ใส่ไว้เมื่อวาน 12 หลัง ผลงานจะเป็นจังไดมื้อนี้ สิให้ท่านผู้ชมมาลุ้นด้วยกันครับผม มื้อนี้มีผู้ซอยมาจากกรุงเทพฯ ครับ โอ้ นะครับ ติตี
ครับ
มาจากกรุงเทพฯ มาหาใส่แงบว่าซั่น โอเคครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ลุยเลยครับผม นี่เตะ อันแรกครับพี่น้อง เจน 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 ไม่มีอะไรเลย มันจะเกิดที่เหยื่อ อันแรกบ่โดนครับ นี่ครับ อันที่สามครับ อ้าว สองตัว สองตัวครับ สองตัว เนี่ย คึก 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 นี่ครับ สองตัว ไปต่อครับ ไปต่อ อันที่สี่ครับ โอ้ย หนึ่งตัว ครับ นี่ อีกหนึ่งตัว ที่ห้า ที่ห้า ตรงนี้ นี่ อันที่ห้า อ้าว สอง สองตัว นี่ครับ สองตัวเด้อ มีบ่น้อ นี่บ่มีตัวครับ อันที่ 7 ครับ สองตัว แจ๋วแจ๋ว สองตัว สองตัว ครับ อันที่ 8 ครับ อีหยังนี่ งูตัวบักใหญ่เลย ถืกงู เฮ้ย ว้ายแม่ง ถืกงูตัวบักใหญ่เลย งูหยังวะ เจ๊ เมานี่แน่เนี่ย กบตายเลย เอ้ย งูหยังวะ ไงเขามากินกบกู งูวะ โอ้นะ
ป๊าด
งูหยังเหรอ กบตายวะนะ เฮ้ย บ่ทันตายเว้ย กบมันเหงาซื่อ
ๆ เสียงอาทิตย์แล้วเนี่ย
ระวังตอดเด้อ เอาไปเอาไม้เขี่ยออกแล้ว กบจักตัววะ ตัวหนึ่ง
น่าจะปลาไหล
กบตัวหนึ่ง ระวังมันตอดมือไหม ระวังหัวมันจิกนะ จิกหลอด อันที่ 9 ครับ ไม่มีจักตัวเลย เข้าบ่ได้บ่นี่ อันที่ 10 อันที่ 10 อ้าว หนึ่งตัว อันที่ 10 มาหนึ่งตัวครับ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันที่ 11 อ้าว อุ้ย ยังวะนะ หนึ่งตัว สองตัว มีฮอดงูอีกแล้ว โอ้ หายงูหลายเถอะวะ สองตัว ถืกงูสองอันเลยครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ เพราะว่าเนี่ยตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ย ขนลุก อันสุดท้ายของเราครับ อันสุดท้ายของเรา ไม่มีสักตัว ออกได้ปะ
เปิดปาก
อ้าว สรุปผลงานครับ ทีนี้ นี่ตีถุงหนึ่งอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ แยกกบออกใช่พี่ เอาไงคือเป็นสั้นน่ะ
งูอ่ะดิ
ไม่ เงียบพังด้วยวะนะ
เขาไปกินกบ
สามตัว มีแจ็คพอตหาเลยวะ ถือกันละสอง ห้าตัว มันเท่าไหร่ 14 แต่ ตัวที่ 6 ครับ ตัวที่ 6 โอ้ คนกรุงเทพฯก็หากินหมานเด้อ บ่ลาอีกจักอาทิตย์เด้อ
สิไล่ออก
หัวหน้าครับ ลางานหากบบ่เด้อ
สิไล่นี่ยังเลย
ก็ไปฝากหัวหน้าเด้อ เอาละครับ ตัวที่ 7 ครับ มึงตัวทำลูกหมานี่จะเข้าไปกินกบ ปล่อยมันนั่น บ่ต้องหามัน ออกได้ปะ มันออกบ่ได้เนาะ ทางนี้บ่ได้ กินปลาแล้วนะ ไป ทางไปทางมันเด้อ เทื่อหน้าจะมาเข้าอีก เดี๋ยวเสร็จละ ไปใช่ไหม งานให้ท่านผู้ชมมึงนะ ได้จักตัวกบบ่นี่ นี่ครับ ผลงานของเช้านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวครับผม โอ้ คนกรุงเทพฯหากินหมานนะครับ
11 วันได้จักตัว
วัน 14 วันนี้ 11 ตัวครับผม ออกหากินก็พอได้อยู่ได้กินครับ ประหยัดค่ากับข้าวไปก็ถือว่าหมานครับ คลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปแค่นี้แหละครับผม มีภารกิจช่วงเช้าต่อ ต้องไปเฮ็ดงานต่อครับ หน้าที่หลักครับผม ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มางานจากกรุงเทพฯมาใส่แงบ สุดยอดเลยดีครับ